เบลล่าถูกตามไปเจอถึงสนามบิน ชาวเน็ตตั้งคำถามถึงความเหมาะสมหลังมีแฟนคลับตามนางเอกดังเบลล่า-ราณีถึงสนามบินโดยเป็นไฟลท์ส่วนตัวแบบนี้เรียกว่าแฟนคลับได้ไหมกลายเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเมื่อมีคลิปวิดีโอของสาวเบลล่า-ราณีนางเอกคนดังขณะนั่งรอในสนามบินถูกปล่อยออกมาในลุคที่มองเผินๆก็แทบจำไม่ได้เพราะสาวเบลล่าแต่งกายในชุดเสื้อยืดกางเกงขายาวสีดำธรรมดาธรรมดาพร้อมใส่หมวกและหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแต่สิ่งที่เป็นประเด็นคือบทสนทนาระหว่างนางเอกสาวและผู้ที่เป็นแฟนคลับซึ่งเป็นคนปล่อยคลิปนี้ลงสู่โซเชียลด้วยตัวเองโดยในคลิปจะเห็นว่าเบลล่ามีอาการที่ค่อนข้างเหนื่อยล้าแม้จะใส่หน้ากากทำให้เห็นแค่ดวงตาก็ตามเบลล่าเอ่ยในคลิปว่าทุกคนทำให้โป๊ะหมดเลยดูสิแล้วคนก็มองแต่งตัวมาเนียนๆเนี่ยก่อนเบลล่าจะถามประโยคที่เป็นประเด็นว่านี่คุณรู้ไฟกันหมดเลยหรอรู้ด้วยตัวเองหรือพี่พลอยบอกแฟนคลับที่ตามไปถึงจึงตอบติดตลกว่านั่งสมาธิอ้าวจากนั้นเบลล่าจึงพูดต่อว่าก่อนนั่งสมาธิต้องรักษาศีลห้าก่อนห้ามโกหกภายใต้คลิปต้นฉบับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบางคนเรียกแฟนคลับกลุ่มนี้ว่าซาแซงแฟนมาจากคำว่าภาษาเกาหลีคือซาแซงฮวานที่แปลว่าชีวิตส่วนตัวบวกแฟนที่แปลว่าแฟนคลับมีพฤติกรรมตามติดชีวิตส่วนตัวของศิลปินตลอด 24 ชั่วโมงอยากใกล้ชิดจนลุกล้ำความเป็นส่วนตัว